GTA 5 ชัดๆนะฮะบนเวอร์ชันมือถือเคาะประตูครับ นี่เนี่ยเคาะด้วยตีน <laughs> เฮ้ย อยู่กันเต็มเลย อย่างก็แมงสาบ โยซาสวัสดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า City of Outlaw นะเป็นเกมแบบว่าแนว GTA V Roleplay มีภาษาไทยให้เล่นด้วยนะผู้ชมนะ โคตรมันโคตรเท่โคตรตรึงโคตรอันตรายคนดูนะ นี่เป็นเกมแบบแนว GTA V Roleplay เลยนะท่านผู้ชมนะเหมือนเจ้าตัว FiveM เลยนะครับเนี่ยพูดง่ายๆคือมันคือGTA Roleplay คนดูนะนี่ภาคแบบภาคใหม่เลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเปิดเล่นอย่างเป็นทางการนะครับใน store ไทยนะทั้ง iOS และก็ Android แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดในส่วนของมือถือ Android ก่อนนะครับมีภาษาไทยด้วยนะก่อนหน้านั้นนี่ผมเคยลองเล่นมาในส่วนของจะช่วง beta มาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมมาเราจะมาทำ quest สักหน่อย แต่เพื่อดำเนินการต่อไป ลุยครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะท่านผู้ชมนี้ระบบมือถืออะไรพวกนี้เนี่ยนะโหจะจัดให้ระบบทักษะว่ะเอาว่ะ ชีตเลือกทักษะได้ว่ะ เอาว่ะวิจัยเฮ้อโคตรเท่โคตรตรึง
Hey, man, we got a shot to score big from the iguanas.
map โคตรใหญ่คนดูเกมนี้นะ
Remember the bar we used to hit? I'll be waiting at the front door.
บุกทะลุ ทะลวงคืออะไรวะ
On my way.
รับ quest นี้ก่อนนะไปลุย เอา quest นี้เรายังไม่จบหรอ
Bruh, if we're gonna hit back, we gotta hit them where it hurts.
เอาดิ
I say we clean out their damn warehouse. Call it a payback.
มาดิ
Any clues on the warehouse location?
สวย โคตรเท่โคตรตึงคนดู
You know what? A bunch of little iguanas are hanging in the bar, including Wet Pants Paco's sidekick, Larry.
ล่วงล่วง ล่วง
He's gotta know.
ไปไป แต่ต้องวางระเบิดอ๋อยิงระเบิดพวกนี้ให้หมดนะครับดู ระเบิดบ้านพวกมันให้หมดนะครับ อันนี้ผมมาทำภารกิจนะ ลูกซองเข้ามาอัดเลยครับสวย อิสมาเฟน ล่วงฮะ อันนี้ถังอะไรวะ ถังเก็บเงินเนาะหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โอเค Come on man สวยครับแตกครับพี่ ไปไปไป ถังระเบิดอยู่ตรงนี้อันนึง Come on baby This is why นี่ล่วงครับ <laughs> Very good ไปเดี๋ยวเรา จะมาเก่าอะไรกันแถวนี้ครับพี่สวยระเบิดครับ ตึงจัดตึงจัดคนดู Come on baby ไปไปไป
Think you can bounce from here?
ร่วง สวยครับเรียบร้อยภารกิจนี้ โคตรีโคตรึงอ่ะ มาว่าทีนี้เราไปทำอะไรต่อครับไปที่โอเคยืนยันไปพบที่คราวโอเคฝั่งนู้นนะผมต้องหารถแถวนี้ก่อนนะครับ ดักรถ อะไรหรอ ขึ้นรถครับไป ลงไปดิ <laughs> เอาว่าท้าทายการขับขี่ ไปครับ นี่ขโมยรถได้ดาโคตรตึงคนดู เฮ้ย ต่อครับอันนี้มาทำภารกิจนิดหน่อยนะคนดูนะช่วงแรกๆมันแบบว่ามันให้เราแบบ มาคงมาคุยอะไรพวกนี้แต่
The Toughies.
You ain't coming in.
ภาพสวยนะท่านผู้ชมผมเล่นตอนเบต้าภาพก็สวยนะครับ นี่อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟโอเคมาปลอมตัวนี้ เข้าไปในบาร์ โคตรล่อโคตรล่อโคตรตรึง
Where's the damn booze?
I'll be right there.
<laughs> เอาว่า เอาว่า
I'll give those drinks an extra kick to get them totally wasted.
very good boy เขาเรียกปลอมตัวปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟ ไปเอาไปหาข้อมูลสินะอันนี้ คิดว่านะฮะ Come on baby ใส่บางอย่างไว้ข้างในไว้เฮ้ยเอาว่ะ ภารกิจลอบสังหาร
Larry's been walking around like he can get bought.
แลรี่เดินไปรอบๆพร้อมยืด อกโชว์
If you're jealous, why not crawl to Paco?
แก๊งนักเลงอันนี้แก๊งนักเลงนะ
Think about it.
ครับคุณดูนะ
Larry mentioned the cargoes inside the warehouse are top notch.
ลินไวก่อน ครับ
Hey, you waiting for tips or something?
ได้ยินเสียงมันคุยกันนะท่านผู้ชมนะ
Get lost.
Where's Mr. Larry? The drinks he ordered are here.
<coughs> มันแต่งตัวเหมือนไอ้แก๊ง
He's inside, but it's probably best not to interrupt him now.
เสื้อเขียว ใน GTA San เลย นะ
Larry still holler at that chick?
GTA San Andreas
I'd say she's a
Need some candy, sweetheart?
San Andreas
Elena, why don't you be a lamb and go out?
ข้ามข้ามข้าม
Stop him! I got a bail!
Hey, I'm not...
เอาว่ะ
Fuck! It'll be all for nothing if Larry runs away.
เสียงภาคแม่งยังเถื่อนคนดู เอามือลงมาต่อยได้ไหมล่ะอุ้ย อ้าว ขอ reload ศูนย์แป๊บไอ้น้อง ล่วงโคตรตึง มันกดปิดเลือดได้ไหมวะคนดูเดี๋ยวผมดูไอ้นั่นก่อนนะ ควบคุมพื้นฐานกราฟิก โหมดยิงซ้ายยิงขวาเล็งยิงยิงปกติเล็งยิงไม่เอาไม่เอาเล็งยิง เสียง ผมปรับไอเสียงนี้ลงนะเสียงเอฟเฟกต์ เอาเสียงนี้ลงแล้วกัน โอเค โอ้เสียงปืนแม่งยังดังเลยอ่ะ ปรับก่อน โอ้โห โอ้โห โอเคปรับแล้ว มาลงครับ ใต้ดินมีอะไรนี่ เคาะประตูครับ นี่เนี่ยเคาะด้วยตีน <laughs> เฮ้ย อยู่กันเต็มเลยอย่างก็แมงสาบยั่วเยี้ยเอาระเบิดไปกินครับไอ้น้องน้อยหน้าบอยนี่เนี่ย <laughs> ที่มากับความชิบหาย เอาดิลากหัวตึงๆลากหัวตึงๆ ปั๊บจ้องกันครับสวยอยากเปลี่ยนจากอูซี่เป็นปืนอื่นได้ไหมวะเนี่ย เก็บให้หมดครับคนดู ลองเก็บกระสุนเครื่องประดับมาแล้วเว้ยเฮ้ยเราใส่แล้วใช่ไหมชุดเมื่อกี้นี้นะน่าจะใส่แล้วนะครับ เฮ้ยเอาว่ะ ไป ขี่ chopper ตามโคตรเท
Little accident.
่
Larry ran away, but I will bring him back.
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะ เสียงฮาร์เลย์ทำไมเป็นงั้นล่ะ ว้า มึงบ้าไปแล้วเหรอเสียงฮาร์เลย์แม่งโคตรเท่เลยอย่างนั้น เอาดีๆพี่ มาว่านี่ชนไปแล้วทีหนึ่ง เชโด โอ้ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ดีนะเราไม่ตายเฮ้ยโอ้โห อย่างก็หนังอินเดีย ไปเลยเพื่อนทีนี่
Thanks. Wait, it's you?
เพื่อนเรามันไล่อยู่นะครับคนดูนะ
No problema. You helped me out and I rescued you out.
เอา ปืนตาม
Even now.
เราเจอก็สาวหน่อยนะอีลีน่า
You just ruined my plan.
If you are looking for Iguana's warehouse,
เราต้องยิงรถมันนะท่านผู้ชมนะตอนนี้
Larry has called for backup.
อ้าวอ้าว
Leave it to me.
อ้าวอย่ามาเก๋าเดี๋ยวกินเกาเหลาใส่พริก โคตรตึงอ้าวโคตรพิษแม่งเอ้ย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เอาดิเอาดิเอาดิ เราต้องยิงคันหน้านี่ว่ะคนดู เอาว่าเอาว่าทำไมมันไปช้าแท้ลูกพี่ สวยสวย อัดไปก่อนครับอัดไปก่อนคนดู โคตรเท่โคตรตึงอ่ะ
Shit!
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
How many goons does Larry have?
มันมีลูกน้องเท่าไหร่กันเนี่ยพวกนี้ ลูดลูดลูด เอาว่าเอาว่า <laughs> ตั้งมันก็ยังไหวเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วเข้าอยู่เข้าอยู่ โอ้โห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 โคตรโหดคนดู ยิงแบบทุกเม็ด เอาดิ
Hey, you almost got us killed.
เกือบทำสำเร็จ แล้ว
Larry can't catch up with me.
โดนบ้างไหมเนี่ยมันเข้าไหมเนี่ยคนดู นี่ถ้าเข้ามันจะมีเลขขึ้นแบบนี้นี่หว่า เออนี่โดนอยู่อันนี้โดนอยู่
Faster, otherwise we'll lose them.
ยิงก่อนยิงก่อน
Tell me about it.
โอ้โหโหโห อัดให้แตกอัดให้แตกสวยสวย ไปไปไปตามไป นั่นรถลูกพี่ชาเท เอาว่ะเอาว่ะข้ามครับคนดู มา คุยกับเอลีน่าใช่ไหม
Have you handed Larry to your amigo?
Yeah very good ด่าน5นะครับผ่านแล้ว Nice อ้าววินี่ไงใส่อาวุธได้คนดู โคตรเท่ใส่ยังนี่ใส่ยังเราใส่แล้วใช่ไหมหน้ากากถุงมือ สวมใส่นี่ไงไม่ได้ใส่เลย สวมใส่ถุงมือ450นี่ ใส่ครับ ใส่ให้หมด สนับเข่านี้ใส่เพื่อแบบว่าเราจะได้โหดขึ้น เย้ เอาว่าเอาว่าไปเราที่นี่ทำภารกิจอะไรต่อ ดำเนินเพื่อทำการต่อนี่บทต่อไปนะครับคนดูนะ เปิด เมนูโทรศัพท์
I finally got Paco's warehouse location out of that kiddo Larry's mouth.
ชื่อเสียง อ๋อนี่ไง โอเคกดแตะเพื่อเปลี่ยนถนน อ๋อนี่คืองานนะท่านผู้ชมนะ จะต้องไปนะครับ โอเค โทรมา อ้าวเริ่มนำทางล้มเหลวเฉย ไหน เราต้องกดตรงไหนนี่ฮือ นี่หรือเปล่าที่มันให้เราไป งานโอเค นี่ตัวละครเรานะท่านผู้ชมนะ การเลื่อนนำทางล้มเหลวอ้าววัตฮิก
It's time to give Paco some work to do.
teleport โอเค อ๋อมันให้ teleport กลับมาบ้านก่อน ไปที่เมนูตู้เสื้อผ้านะมันจะมี quest บอกครับ เปิดโรงรถโอเคเรียกใช้รถ เราอยู่ในบ้านนะนี่คุณดู
Elena, we've got the location of the warehouse.
ขับรถกลับบ้านเรากลับมาแล้วพี่ โอ้โห
When do we make a move?
This
นี่อันนี้คือบ้านเรานี่ว่าคนดู เยลโล่ เดี๋ยวผมเปิด X mode ไว้นะอ้าว X mode ไว้อยู่แล้วนะครับโอ้เกมแม่งภาพแม่งสวยจัดอะคนดูดูดิ เอาว่าเอาว่า ศึกษาแผนที่สตูไปที่ตู้เสื้อผ้าก่อนอย่างแรกนะที่ผมจะทำ เข้าก่อนนะครับ มันไหนทำอะไรเนื้อไปตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงไหนเนื้อนี่ไงตู้เสื้อผ้าอยู่นี่นะครับ
This is a big deal.
โอเค
It requires some serious thinking if we want to pull it off.
I'm good it ข้ามมะ nice
Check the shopping list. We need a silenced pistol and a shield wasp.
เย่อ๋อ แต่งตัวตรงนี้นี่มา
Just take your pick. I'll get myself.
เอาออกแล้วเหรอ ไปที่ ร้านค้า
Much safer than hiding a man in the wardrobe.
อาวุธโอเคแล้วนึงผม reload กระสุนก่อน
That's
โอ้โหภาพแม่งสวยจัดอะเกมดูดิ เอาว่ะเอาว่ะโอ้ภาพโคตรดีอะ GTA 5 ชัดๆนะฮะบนเวอร์ชันมือถือ ไปที่ร้านค้าอาวุธตรงนั้นใช่ไหมกดลงรถก่อนผมเอารถก่อนนะ เรียกรถก่อนมาแล้วเว้ยเฮ้ย รถพี่โนตรึง ไปจ้า เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนยาฮู ไปหาของที่ไปหาปืนก่อนนะไปหาปืนต้องพูดอย่างนี้ ดิฟครับโอ้ชน ครับดีๆครับดีๆหัวหน้า เฮ้ย ปั๊บนี่ร้านค้าอาวุธนะครับโอเคเข้าไปข้างในนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมCity of Outlaws นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นเกมผมว่าแนว GTAV FIVEM เลยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย